เข้าวงการตั้งแต่ สิบหก เจอคนดูถูกไม่หยุด เปิดบ้านมุก วรนิษฐ์ รักใหม่คบไม่ถึง สอง ปี เลิกกลางเมืองหนาว มุก วรนิษฐ์เปิดใจผ่านช่อง YouTube ก้อยนัตตี้ดรีม Channel กับชื่อ อี พี ว่าไปค่ะพศ อี พี สิบเอ็ด ฉลองความโสดของมุกที่ฝรั่งเศส ขณะที่เจ้าตัวแพ็คกระเป๋าบินไปเที่ยวพักผ่อนกับสามสาวเพื่อนซี้ ก้อยอรัชพร นัตตี้ณัฐนันท์ และดีมอภิชยา โดยนิกกี้ณฉัตรแฟนหนุ่มของก้อยร่วมทริปไปด้วย ว่าเจ้าตัวโสดแล้วจีบได้ทริปนี้เหงามาก เพราะทุกคนมีคู่หมด แต่ตนไม่มี ถือเป็นการประกาศชัดว่าได้เลิกรากับนักแสดงสายวาย แม็กณัฐวุฒิ ที่เพิ่งจะคบหาดูใจกันมาได้ปีกว่าๆเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ทั้งยังทิ้งท้ายถึงอดีตคนรักว่าขอให้โชคดี แม็กได้ออกมาเปิดใจ น้ำตาซึมถึงเรื่องนี้ว่า ตอนนี้ตนกับมุกลดสถานะเหลือแค่พี่น้อง ยอมรับว่ามีเรื่องในเรื่องของความคิดที่ไม่เข้าใจกันสะสม ลานตัดสินใจดีแล้ว และเป็นการให้เกียรติซึ่งกันและกันที่ผ่านมาปัญหาน้อยมาก แต่อาจเพราะตัวเองไม่ได้แก้ไขและปล่อยผ่าน ยืนยันว่าไม่มีใครถูกผิด เลิกกันมาได้เดือนกว่าๆ แผลยังสด ชื่นชมมุกมีความเป็นผู้ใหญ่มาก ก่อนหน้านี้ได้คุยและหาทางออกกันมาเรื่อยๆ แต่ถ้าทำอะไรไม่ได้จริงๆ ก็ขอถอยดีกว่าเป็นการจับเข่าคุยกันทั้งสองฝ่าย เคารพการตัดสินใจของกันและกัน ยอมรับว่าเฮิร์ตแต่ในโซเชียล เพราะต้องใช้ชีวิตต้องทำงาน ยังติดต่อและคุยกันได้ มั่นใจที่ผ่านมาจริงใจ และตั้งใจในความสัมพันธ์ครั้งนี้ แต่ไปต่อไม่ได้ก็ไม่อยากปิดโอกาสมุก เราอายุ สิบหก ปี ใน เก้าถึงสิบ ปีที่ผ่านมา เขาก็เปลี่ยนมาทำซีรีส์ และซีรีส์เรื่องแรกที่เล่นกับพี่พุทธ คือรักนะเป็ดโง่ กลายเป็นว่าเราแจ้งเกิดในฐานะนักแสดง จริงๆ กดดันมาตลอดเลยสำหรับมุก ตั้งแต่แรกเราเข้าวงการอยากเป็นนักร้อง เรามี skill ด้านการร้องเพลงแต่ skill การแสดงเราไม่มี ต้องทำงานกระทันหัน ต้องพยายามอย่างมาก เราก็ยังเป็นมือใหม่ คำคอมเมนต์ต่างๆนานา ตอนเด็กๆก็ลามไปถึงเรื่องส่วนตัว ไม่สวยอะไรแบบนี้ เป็นอาชีพที่หลายๆคนสามารถเข้ามาคอมเมนต์ เรายังรับมือไม่ทัน ช่วงนั้นมุกก็อยู่แต่ในบ้าน ไม่กินข้าว กินอะไรไม่ลง